หญิงชราวัย 90 ปี พิการสายตาท่องจำอัลกุรอานทั้งเล่ม รูฮียะอาราฟะมันซูส หญิงชราชาวอียิปต์วัย 90 ปี เป็นนักท่องจำอัลกุรอาน และมีความเชี่ยวชาญในการอ่านอัลกุรอานมากกว่า 10 แบบ มีรายงานว่า เนื่องจากรูฮียะเป็นผู้ที่มีทักษะเป็นเลิศในด้านนี้ เธอจึงได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิที่สามารถออกใบอนุญาตสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นนักกอรี เธอเกิดในปีคริสต์ศักราช 1931 พ.ศ. 2474 ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตปกครองดาคาเลียของอียิปต์ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงไคโร บิดาของเธอซึ่งเป็นตำรวจได้ส่งให้เธอไปเรียนท่องจำอัลกุรอานกับเชค อับดุลกอนีคูมา ซึ่งเป็นนักท่องจำอัลกุรอานที่เก่งที่สุดในเวลานั้น ตั้งแต่ที่เธออายุได้ 7 ขวบ และเธอสามารถท่องจำอัลกุรอานได้หมดทั้งเล่มภายในเวลา 2 ปี หลังจากนั้นเธอยังได้ใช้เวลาอีก 5 ปี ในการศึกษาวิธีอ่านอัลกุรอานในแบบต่างๆถึง 10 แบบ จนประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเธอกลับมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่เธอเกิด และทำหน้าที่สอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆ และผู้คนทั่วไป ที่มาอับนา 24.com สำนักข่าวมุสลิมไทยโพสต์ หญิงชราวัย 90 ปี พิการสายตาท่องจำอัลกุรอานทั้งเล่ม รูฮียะอาราฟะมันซูส หญิงชราชาวอียิปต์วัย 90 ปี เป็นนักท่องจำอัลกุรอาน และมีความเชี่ยวชาญในการอ่านอัลกุรอานมากกว่า 10 แบบ มีรายงานว่า เนื่องจากรูฮียะเป็นผู้ที่มีทักษะเป็นเลิศในด้านนี้ เธอจึงได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิที่สามารถออกใบอนุญาตสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นนักกอรี เธอเกิดในปีคริสต์ศักราช 1931 พ.ศ. 2474 ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตปกครองดาคาเลียของอียิปต์ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงไคโร บิดาของเธอซึ่งเป็นตำรวจได้ส่งให้เธอไปเรียนท่องจำอัลกุรอานกับเชค อับดุลกอนีคูมา ซึ่งเป็นนักท่องจำอัลกุรอานที่เก่งที่สุดในเวลานั้น ตั้งแต่ที่เธออายุได้ 7 ขวบ และเธอสามารถท่องจำอัลกุรอานได้หมดทั้งเล่มภายในเวลา 2 ปี หลังจากนั้นเธอยังได้ใช้เวลาอีก 5 ปี ในการศึกษาวิธีอ่านอัลกุรอานในแบบต่างๆถึง 10 แบบ จนประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเธอกลับมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่เธอเกิด และทำหน้าที่สอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆ และผู้คนทั่วไป ที่มาอับนา 24.com สำนักข่าวมุสลิมไทยโพสต์